สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะกันนะคะ จำนวนเฉพาะคืออะไรจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนนับที่มากกว่า 1 และมีตัวประกอบเพียง 2 ตัวคือ 1 และตัวมันเอง เราดูความหมายแล้วเราอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ประกอบของ 1 มี 1 ตัวคือ 1 ตัวประกอบของ 2 มี 2 ตัวคือ 1 แล้วก็ 2 เรื่องตัวประกอบนี้นะคะ เราเรียนไปแล้วเมื่อคาบที่แล้ว เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตไม่ทวนนะคะ ตัวประกอบของ 3 มี 2 ตัวก็คือ 1 แล้วก็ 3 ตัวประกอบของ 4 มี 3 ตัวคือ 1 2 แล้วก็ 4 ตัวประกอบของ 5 มี 2 ตัวคือ 1 แล้วก็ 5 ตัวประกอบของ 6 มี 4 ตัวคือ 1 2 3 6 ตัวประกอบของ 7 มี 1 กับ 7 ตัวประกอบของ 8 มี 1 2 4 แล้วก็ 8 จากความหมายของจำนวนเฉพาะเมื่อกี้นะคะจำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มากกว่า 1 และมีตัวประกอบเพียง 2 ตัวคือ 1 และตัวมันเอง จากตัวอย่างที่ครูให้มาให้นักเรียนดูว่าจำนวนไหนที่มีตัวประกอบ 2 ตัว ก็จำนวนนั้นก็จะเป็นจำนวนเฉพาะค่ะ มาดูนะคะ 1 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่า 1 มีตัวประกอบแค่ตัวเดียวก็คือ 1 นะคะ ต่อไป 2 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่า 2 มีตัวประกอบ 2 ตัวคือ 1 แล้วก็ 2 ซึ่งเป็นตัวมันเองนะคะ 3 เป็นจำนวนเฉพาะ 4 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่ามีตัวประกอบทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 5 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่า มีตัวประกอบ 2 ตัวนะคะ 6 ไม่เป็น เพราะว่ามีตัวประกอบ 4 ตัว 7 เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วก็ 8 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ทีนี้จากตัวอย่างที่ครูให้มาค่ะจำนวนเฉพาะจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ คือ 2 3 5 แล้วก็ 7 ถามว่าจำนวนเฉพาะมีแค่นี้เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะจำนวนเฉพาะมีเยอะกว่านี้ มีเยอะมาก ซึ่ง เราก็ต้องดูว่าจำนวนไหนที่เป็นไปตามบทนิยามของจำนวนเฉพาะจำนวนไหนที่มีตัวประกอบแค่ 2 ตัวก็ทุกตัวก็จะเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยค่ะ ทีนี้สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนรู้ ก็คือจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะคะ จะมีทั้งหมด 25 ตัวตามนี้นะคะ มี 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 ไปเรื่อยๆไปจนถึง 97 นะคะ ซึ่ง 25 ตัวนี้ถ้านักเรียนจำได้หมดเป็นเรื่องที่ดีมากเลย แต่ถ้านักเรียนจำไม่ได้ นักเรียนจำแค่ 10 ตัวนี้ก็ได้ค่ะ แต่ครูเน้นย้ำนะคะว่าควรจำเพราะว่า เวลาเราเรียนในคาบต่อไปค่ะ มันจะได้ไปเร็วนะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้เข้าใจง่ายนะคะ จำทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ทีนี้ เมื่อนักเรียนเข้าใจความหมายของจำนวนเฉพาะแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำใบงานนี้นะคะ ใบงานที่ 1 ให้วงกลมจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 ก็ตามที่ครูให้เมื่อกี้นักเรียนก็ไปย้อนหลังดูแล้วก็วงกลมรอบหรือว่าระบายสีก็ได้นะคะ จำนวนเฉพาะ 1 ถึง 50 มีกี่จำนวนนักเรียนก็นับเลยค่ะว่าเมื่อกี้มีอะไรบ้าง จำนวนข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนก็ตอบเลยนะคะ ทีนี้เรามาดู ใบงานที่ 2 นี้นะคะ เรื่องตัวประกอบเฉพาะนะคะ เขาจะมีช่องจำนวน ตัวประกอบแล้วก็ตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเราเรียนแล้ว ตัวประกอบเฉพาะก็คือ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง มา1ตัวอย่างนะคะ ก็คือข้อแรก 12 นี้ค่ะ 12 มีตัวประกอบคือ 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 ซึ่ง ตัวประกอบทั้งหมดนี้นะคะ มีจำนวนไหนบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจะก็จากที่ครูให้นักเรียนท่องเมื่อกี้เราก็จะได้ว่าอ๋อมี 2 กับ 3 เป็นจำนวน เฉพาะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะก็คือ ตัวประกอบของ 12 ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่งตรงนี้ก็คือตัวเลข 2 กับ 3 นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถถามครูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ